สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อยู่กับผมครับเสี่ยสุรัตน์บุรีรัมย์ครับ วันนี้ครับผมเรามาถึงแล้วครับผม สหสำนักงานครับ สหมงคลลำดวนครับผมเนี่ยฮะ สถานตรวจ เรียกว่าสถานประกอบการครับผมตรอครับของ พี่ใหญ่ของผมเองครับผมสหมงคลลำดวน นี่ โอ้เสียงดังมากเลย วันนี้เราก็จะมาเนี่ย สวัสดีปีใหม่ของท่านครับมีของขวัญเล็กๆน้อยๆครับ มาเยี่ยมท่านครับวันนี้ เป็นเจ้าแรกเลยเนาะ โอ้นี่ อาณาจักรของท่านครับ มีท่านอยู่หรือเปล่าเนาะนี่ โอ้พี่น้องหลุมอะไรครับนี่ หลุมตรวจสภาพครับ เข้าไปดูกันครับผม เอ้า
เอ้า
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้ท่านประธาน
ครับท่านประธาน
ต้องรอขนาดนี้เลยวะ
โอ้ต้องรอไม่รอไม่ได้ค้รับ
โอ ไม่รอไม่ได้เลยเนาะสุดยอดมากเลยรอจริงๆครับผม
ครับ โอ้มายังไงไปยังไงนี่
โอ้ว่าทางผ่านพี่
บอก
ที่จริงไม่ได้ตั้งใจมาผ่านก็เลยแวะมาเยี่ยมพี่
อืม โอ้ ผ่านเฉยๆแต่พี่นึกว่าตั้งใจ
ยังไม่ได้ตั้งใจพี่น้องนี่ฮะ พี่ใหญ่ผมเองครับรูปหล่อมากเลยฮะ
ครับครับ
วันนี้ อ่าในเนื่องใกล้จะปีใหม่เนาะ
ครับครับ
ขับรถผ่านมา มันก็เลยนี่จอดซื้อข้างทางเมื่อกี้
โอ้
ของขวัญพี่น้อง
ขวัญของขวัญโอ
โอ้
้
นี่พี่น้องเนาะ
ย โอ
ของขวัญวันปีให้ม่
ของขวัญหลายรอบแล้วเนี่ย
อ่า หลายรอบบ่
หลายรอบแล้วเนี่ยแต่นับเลย
<laughs> โอ้สุดยอดคนผู้หลักผู้ใหญ่ครับผมครับนี่
อืม
สหมงคลลำดวน
ครับ
หล่อมากเลยครับ ไม่ได้เห็นตัวจริงมานานเลย หนวดครึ่งงอกมาแล้วครับ
อืมนั่น ยังมาไหน
โอ้เล่นกันเนาะโอ้สวยสวยพี่น้องเนี่ย
ครับ โอ้ สวยเจ๋ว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 
แจ๋ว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 เป็นอะไรก็ดูไหมล่ะดูก่อนซิว่าเป็นอะไรเผื่อมีทองมีอะไรเนาะ
เอาไป เอ้า เป็นอะไรจริงอ่ะ
เออแกะดูหน่อย ไอ้เอาหันหัวมา
โอ้โอ้
โอ้ นี่พี่น้องดูครับดูครับเนี่ยของขวัญวันปี้ใหม่ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ครับนี่ฮะ
ไม่เป็นดิ โอ ผ้าห่มผ้าเช็ดตัว
ผ้าเช็ดตัวพี่น้องเช็ดอะไรก็ได้พี่น้องเช็ดหัวก็ได้เช็ดตัวก็ได้เนาะ
อันนี้เช็ดหัวอันนี้เช็ดก้น
เออ ขา <laughs> อันนี้ไว้ห่มเนาะ
โอ้นี่เป็นห่มโบ
ตอนเมียไล่ทะเลาะกับเมีย
โอ้
อ่าพี่ก็เอาไว้ตรงนี้แหละ
ปุ่ม
เอาไว้ที่สำนักงานพวกเรา
ครับปุ่มในรถก็ได้เนาะ
อ่าผมในรถครับพี่น้องอยู่ในสำนักงาน
กำลัง
ถ้าภรรยาไม่ให้นอนในบ้านก็มานอนในสำนักงานได้ครับมีผ้าห่มพร้อมภรรยาท่านไม่รู้หรอก
ครับ
นี่ครับวันนี้เราแวะมาเยี่ยมพี่ใหญ่ของเราเนาะ
กำลังครับก็ดี
พี่ชาย
อ๋อ ครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากก็
รูปหล่อมากเลยครับโอ้
ก็ให้ร่ำรวยร่ำรวยเช่นกันเด้อ
โอ้สุดยอดมากครับพี่ร่ำรวยบอก
ครับอืม ร่ำรวยแล้วก็ร่างกายแข็งแรงก็ให้
ร่างกายแข็งแรง
เขาให้
อืม
อยู่ไปในโลกใบนี้อีกนานๆครับเป็นร้อยปีเลย
<laughs> นี่ร้อยร้อยปีพันปีเนาะ
ครับครับ
โอ้นี่ครับเนาะก็ถือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้พรแล้ว ก็ขอให้สมพรปากพี่เนาะ
ครับ
ก็ ให้อ่ะผมก็ให้พรพี่มากเนาะถือถือว่าให้พรได้ไหมได้ได้เนาะเออเราก็ไม่ได้เกี่ยวกันมากพี่น้องผมยังหนุ่มยังแน่นอยู่
ครับ ได้ได้ได้ครับ
ก็ให้พี่มงคลเนาะประสบ กับสิ่งดีๆอ่าในปีหน้าและทุกๆปีนะพี่เนาะอ่ากิจการรุ่งเรืองอ่าหล่อขึ้นรอวันรอคืน
ใช่ใช่
อย่าเกลงเลยเนาะ
อืมใช่
หล่อหล่อเนี่ยฮะที่สำคัญ
อันนี้แหละสำคัญที่สุด
<laughs> ร่างกายแข็งแรงครับนะฮะร่ำรวยเรื่องของสุขภาพอ่าสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอย่าให้เจ็บอย่าให้ปวดอย่าให้เนาะมีปัญหาเรื่องสุขภาพพี่เนาะอ่าเรื่องเงินทองก็ว่ากันตามหลังเอา
อืม ครับ อย่าอย่าให้จนเลยเด้อ
อย่าให้จนด้วยพี่น้องเมื่อกี้ยังไม่พูดนะ <laughs> เจ้าของตัวตกพี่น้องอ่ะ ก็ขอบคุณพี่มงคลมากๆครับวันนี้เรามาหาพี่มงคลเป็นคนแรกครับก็เมื่อกี้ก็หยอกหยอกกันมั่งครับจริงๆแล้วก็นับถือท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ครับเนาะอ่าฮะเป็นพี่ชายคนโตเลยนะคนนี้ก็มาแล้วก็คือเราต้องต้องผ่านเราต้องมาครับพี่น้องต้องแวะอ่าเผื่อว่าได้ใช้เกณฑ์ <laughs> ได้ประโยชน์ในอนาคตเนาะ นะฮะขอให้ทุกคนโชคดีเนาะสวัสดีปีใหม่พี่เนาะอ่าขอให้พรกันนะสวัสดีปีใหม่เมื่อกี้ก็สวัสดี
ครับ ครับขอให้ทุกท่านร่ำรวยทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงถูกหวยร่ำรวยทุกคนเลยครับผม
โอ้นี่ฮะ ครับผมโอ้หวยออกวันที่อะไรนะ
วันที่วันที่หนึ่ง ถึงมกรา
<laughs> ท่านมงคลวาสุพินเนาะเดี๋ยวเรานิดนึงนะครับพี่มงคลวาสุพินก็เป็นเจ้าของสหมงคล ตรวจสภาพรถใช่ไหม
ครับด้วยแล้วครับหลายทางด้วย
อ่าด้วยแล้วก็สหมงแล้วก็สหมงคลลำดวนเป็นเจ้าของกิจการอ่าอยู่ที่ลำดวนนะพี่เนาะอำเภอลำดวนนะฮะ
จังหวัดสุรินทร์
อืมลำดวนสุรินทร์ครับผมนี่ฮะผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่ครับมาแล้วต้องแวะครับนี่พี่น้อง ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ฮะกดติดตามพวกเราครับผม สวัสดีครับ